สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแยกส่วนประกอบของคำค่ะ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนคุณครูมีคำถามอยากถามนักเรียนว่า นักเรียนทราบหรือไม่ว่า ส่วนประกอบของคำมีอะไรบ้าง ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของคำได้แก่ หนึ่ง พยัญชนะต้น สอง สระ สาม ตัวสะกด สี่ วรรณยุกต์ เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยค่ะ พยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะนักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ ต่อมาคือสระ เรื่องนี้ เด็กๆเคยเรียนไปแล้วหวังว่าคงยังไม่ลืมกันนะคะ ส่วนประกอบที่สามตัวสะกด มาตราตัวสะกดไทยมีทั้งหมดแปดแม่ซึ่งมีทั้งมาตราตัวสะกดที่ตรงแม่และมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงแม่นะคะ ส่วนประกอบสุดท้ายคือวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ไทยแบ่งออกเป็นสี่รูปได้แก่ไม้เอกไม้โท ไม้ตรีและไม้จัตวาค่ะ นักเรียนได้ทราบส่วนประกอบของคำไปแล้ว งั้นเรามาลองแยกส่วนประกอบของคำกันนะคะ คำแรกคือคำว่าเสียง นักเรียนสะกดไปพร้อมๆครูเลยนะคะ เสียง สอ เอีย งอ เสียง พยัญชนะต้นคือสอเสือ สระ คือสระเอีย ตัวสะกดคืององู คำนี้ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ คำต่อมาคือคำว่าอ่าน สะกดพร้อมกันเลยค่ะ อ่าน อ อา นอ อ่าน อ่านไม้เอก อ่าน พยัญชนะต้น คือ ออ่าง สระ คือ สระอา ตัวสะกด คือ นอหนู วรรณยุกต์คือ ไม้เอก คำต่อไปเลยนะคะ คำนี้คือคำว่าแก้ สะกดว่า กอแอแก แกไม่โท แก้ พยัญชนะต้นคือกอไก่ สระคือสระแอ คำนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะ วรรณยุกต์คือ ไม้โทค่ะ คำต่อไปคือคำว่าพลอย สะกดว่า พอ ลอ อ ยอ พลอย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า พยัญชนะต้น ของคำนี้มีสองตัวด้วยกัน คือ พอพาน กับลอลิง ออ่างที่นักเรียนเห็น ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะ แต่เป็นสระอค่ะ ส่วนตัวสะกดของคำนี้ คือ ยอยักษ์ค่ะ และคำนี้ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ คำสุดท้ายคือคำว่า เล่น ไหนนักเรียนลองสะกดสิคะ ลอ เอ นอ เลน เลนไม่เอก เล่น พยัญชนะต้นคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ พยัญชนะต้นคือ ลอลิง สระล่ะคะ เก่งมากค่ะ สระคือสระเอ แล้วตัวสะกดล่ะคะ เก่งมากค่ะ ตัวสะกดคือนอหนู แล้ววรรณยุกต์คืออะไรคะ เก่งมากค่ะ วรรณยุกต์คือไม้เอกนั่นเองนะคะ สนุกกันไหมคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนและทำงานที่ได้รับมอบหมาย แล้วกลับมาสนุกกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ